สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเมย์ Channel นะคะ วันนี้เราก็ มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านนา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเมย์ Channel นะคะ วันนี้เราก็ มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านนา อยู่หลัง ไม่ใช่หลังดิ ก่อนถึงโรงพยาบาลสกลนะคะ วันนี้หนูเมย์ก็สั่ง สั่งเส้นเล็ก หมูเปื่อยเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นเนื้อคั่วปอดนะคะ อืมเพื่อนๆดูเด้งๆเลย อันนี้จะเป็นเนื้อคั่วปอดเนาะ มากินกันค่ะ สั่งพิเศษ อืมยังขาดรสเปรี้ยว
ข้างล่างว่างแล้ว
ไม่เป็นไร ได้แล้ว มาเลย กินเลย พร้อมแล้ว เหลือน้ำส้ม หนูเมย์ก็จะกินติดเปรี้ยวนิดนึง เปรี้ยวหวาน กินกับ เอา กินกับพริกจี มามาแจ็คมากิน
อือหือ
อืม มันเป็นเนื้อคั่วปอดเมื่อกี้เอาให้เขาดู เนี่ย คือดีอ่ะ ของแจ็คก็พิเศษ
มีปรุง
อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ผัก อ่า เป็นมะระ มะระ ให้สแน็คกินเมย์ไม่กิน มันขม อันนี้ อันนี้ก็ถ้าใครไม่กินน้ำส้มร้านนี้ก็จะมีมะนาวเป็นชิ้นให้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีพริกจี่ มีถั่วงอก มีสลัด แล้วก็โหระพาให้นะคะ
มาละใส่หมดเลย
อ่ะ เนี่ย สแน็คแจ็คก็จะเป็นส่วนกินผักไป แล้วก็จะมีกะปิให้เป็นถ้วยเลย อย่างนี้ ชึบ
กินไม่เป็นนะกินกับกะปิ
อ่ะ อร่อย กินกับพริกไง กินกับพริกจี่ไง
เขายังไม่ปรุงเลยใส่ผัก
มาเด้อใครยังไม่กินข้าว
ต้องปรุงก่อน
อ่ะ เครื่องปรุง แบบนั้นอืม ชึบ มีพริกเผาด้วย พริก เขาเรียกพริกเผาหรือพริกอะไรอ่ะ เขาจะไปทำเป็นพริกแกง
อืม
ใส่น้ำมันไปคั่วใส่น้ำมัน
พริกเผา
อืม เขาลงมือก่อนแล้วเนาะ
นี่วะ
ฮะ เออเมย์ก็จะกินพริกจี
ใส่นิดนึง
ระวังน้ำมันลอย
กินคลิปปลาหมึกนะโคตรเผ็ด ตอนแรกยังไม่เผ็ด กินไปสักพัก พริกแล้ว
อืม มันก็หมูตุ๋นนะคะ เป็นเนื้อคั่วปอดมันเลื่อนดู ความฉ่ำ
อืม
ขอน้ำหน่อย
ก่อสร้าง ก่อสร้างได้ยิน
ด้านข้างเขาก็สร้างอาคารนะคะ น่าจะ ขยายร้านหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
จะสั่งแล้วเพิ่มนะ
อยากกินขาโจ
เออ เยอะมากเลยนะ
จะยกมือสั่งพี่เขาหรือเดินไปสั่ง
อืม เดี๋ยวพี่เขามาค่อย กินรอก่อน
พี่เขาไม่เดินมา
เยอะมาก
ถ้าไม่ยกมือบอก
มาเลยมารับไปเลย เนี่ยมาแล้ว
ยกหรือเปล่า
อืม
ยกบอกพี่เขา
คนนี้ปะ
เออ คนนี้แหละ พี่เขา เห็นหรือเปล่า สั่งอันนั้นเพิ่มหน่อยค่ะ
เริ่มมาแล้ว
เราก็จะกินขาโจเพิ่ม อยากได้ขาโจอะค่ะจานหนึ่ง
เอาจานใหญ่หรือจานเล็กครับ
จานใหญ่เท่าไหร่คะ
จานใหญ่ห้าสิบจานเล็กสามสิบ
เอาห้าสิบค่ะ
อืม
หรือจะเอาใหญ่กว่านั้นก็ได้นะ
กินหมดเหรอ
เอาห้าสิบค่ะ
กินไม่หมดนะ
พี่บอกที่ต้องใหญ่กว่านั้น
นี่ก็ใหญ่มาก
เลิศ นี่ก็เยอะมากแล้วนะพิเศษนะ
อืม กินไม่หมดแน่เลย
มาเด้อเพื่อนๆมากินน้ำกัน
ลูกค้ามาเรื่อยๆ อืม น้ำก็เยอะเนาะ
อืม ความสุขของหนูเมย์เลยเนี่ย กิน กินก็กินแล้วก็กิน เดี๋ยวสแน็คแจ็คก็จะพาไปออกกำลังกายเนาะ กินแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะเพื่อนๆ
อืม ทำคลิปลดหุ่นนะ
ดูการกินก่อน ลดหนึ่งโลเพิ่มห้า
อืม
อร่อยไหมไม่พูดไม่จาเลย
อืม
พี่เจ้าของร้านก็อารมณ์ขัน เล็กสามสิบใหญ่ห้าสิบมีใหญ่กว่านั้นจริงนะ สงสัยกลัวหนูเมย์ไม่อิ่ม
อืม ใส่ถ้วยครับ
ใส่ด้วยค่ะพี่ <laughs>
หรือว่าใส่จานใส่ถ้วยใส่จานได้ไหม ยังจะกินอีกเหรอเขาจะประมาณนี้ป่ะ
เออ พี่เขาบอกขอไปกินบ้านดีไหม ก็เลยใส่ถุงให้เรา
สองถ้วยธรรมดามีอะไรเพิ่มไหมครับ
กินต่อไม่รอแล้ว อืม
เดี๋ยวมาเพิ่มอีก
มาม่านี่ก็เยอะมากเลยนะ
อืม
เนี่ย ไม่ธรรมดานั่นนะ
ก็สั่งพิเศษ
อืม นั่นแหละ มะระ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะร้านนี้ ปกติหนูเมย์จะอยู่โซนต้นกล้วยเนาะ แต่ว่าวันนี้ พี่เขา
มาแล้ว
มาแล้ว อ่า ขอบคุณนะคะ
เอ๊ะ
นี่มีน้ำจิ้มด้วย ซื้อ มาแล้วทุกคน
พูดสุภาพเลยขาจู
ใช่ มาแล้วค่ะ เขาเรียกขาโจนะคะที่นี่ ไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกอะไร แต่ที่นี่เรียกขาโจ ไปเปื่อยเลย พร้อมกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด อีกแล้วครับท่าน
เริ่ม
อืมเหงื่อเริ่มมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวแมวทิชชู่ก่อนตอน ใครที่มาเที่ยวที่สกลนครก็แวะมาที่ร้านนี้ได้นะคะ อยู่ เส้น จะบอกว่าไงอะถ้าถ้ามาทาง สวนสาธารณะสะพังทอง
อืม เคี้ยวกันนะ
อิ่มเยอะ ขอโทษนะคะ มาทางสวนสาพังทองนะคะ ก็โค้งมา มันจะอยู่เส้นด้านหลังนะคะ
มาได้หลายทางสามเส้น
อืม
สี่เส้น
ตามรอยหนูเมย์มากินด้วย ตามติดชีวิต เด็กอ้วน
อื้อหือ
อืม
คนมาเรื่อยๆเลย
อืม
ขนาดนี่กี่โมงแล้วนะบ่าย
จะบ่ายสองแล้ว อันนี้หมดยังเรามาตัดกระดูกไก่กัน
อืม กินหมดแล้วเหรอ
ใกล้แล้ว
อือหือ
จะก็กินไม่หมด อันนี้หนูไม่ยังไม่กินข้าวเช้า เพราะว่าตอนเช้ามีเรียน พอเรียนเสร็จก็รีบมากินข้าวกินอะไรเลยนะคะ ใครมีร้านเด็ดที่ไหนแนะนำก็มาบอกต่อๆกันด้วยเด้อ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยสอหากินกัน
อืม
อืม แล้วก็จะมาดูความเปื่อยของขาโจ
อืมบาง
อืม ละลายในปาก
อืม
จิ้มน้ำจิ้มดูสิ อืม
กินเปรี้ยวเลย
อืม คือเนื้อยุ่ยแบบ เหลือแต่กระดูกเลยเนี่ย น่าซื้อไปฝากพ่อแจ็คนะ พ่อแจ็คชอบกิน ขาโจ เปื่อยมาก ขอโทษนะคะ เสียงดูดกระดูกจุ๊บจุ๊บ
ต้มไม่นานนะ
ฮะ อืม
ใช้เวลาต้มนานเลย
น่าจะไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงนะ ก็คือแบบแค่ดูดเข้าปากมันก็แบบลุยเข้าไปเลย
อืมจะหมดแล้ว
ละลายหรือ
เยอะมาก
เก่งมาก
ไม่ได้ใหญ่แต่ถ้วย เยอะด้วย
อืม
หมดไหม
นั่นแหละ ถ้าใครกินไม่เยอะนะถ้วยหนึ่งแบ่งกันอิ่มเลยนะเนี่ย
สั่งธรรมดาก็ได้เนาะ
อืม
เหมือนเรามากินแข่งกันนะ
เขาชนะแน่นอน
หมดแล้ว
อืม
อืม
คือเร่งเลยนะ
มีคำใหญ่
อืม อืม ต้องลอง ขนาดจับนะ ยังลุยอยู่เนี่ย
อืม
อือหือ
อืม มาแล้ว อืม
อืดตาซะเนาะ
เมย์บอกโอ้วันนี้เป็นเสาร์แรกที่โคตรชิล เป็นปกติ ที่มีเด็กๆมาเสียงดัง
เกี่ยว
อืม
ถ้วยใหญ่มาก อืม ขนาดมือขนาดนี้
เมื่อกี้ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลย แต่อร่อย ตุ๋นจนน้ำตุ๋นมันเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วไก่ก็
เด็กๆไปไหน
ไปโรงเรียน
ลูกของว่าบ่ไปบ่แต่เป็นลูกก็ไปด้วยนะไปอีอีมันเสาไหน
บอกแล้ว
เสาไปน้อยนะ
เคยนะไปเรียน
บ่ อันวันจันทร์ค่ะถ้ามันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะวันจันทร์ตาหามันใหญ่มันอ้วนนะ ตาหาหกปี
อืม อืม
แต่น้ำหนักสามห้าอ้วน
อืม
ปอ
เออให้เขาวันจันทร์นั้นคำหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วเขาวันจันทร์ให้
เดี๋ยว
ให้
เป็นเบิ
กินต่อ
บ่ไป
ดเป็นเบิดเป็นพูดกันเบิด
เออ
ในโรงเรียนก็เป็น
ยากมาตะเกิดโรงเรียนแบบ
อืม
อีเอ้ยผมบอกเป็นยังได้ง่ายมาตะเกิด
กระเทียมเจียวด้วย
รักลูกบ้านนี้ก็ง่ายจะเกิด
น้องนะเพื่อนๆเอาชิม
เพื่อว่าจะมันไปโรงเรียนอันปฐมวัยได้หาให้เป็นเดือน จนครู่ไปส่ง
อันนี้บ่เคยให้นะทั้งพี่ทั้งน้อง
บอกใคร ยากที่สุดแบบนี้ จะไปนั่งเผาเป็นเดือน
อืม
ไปเป่าให้ยังทิมแล้วก็แล้ว
ให้จนสั่งกูเลยเอามาส่ง ยากกว่ายาก
ถ้าเด็กยากก็ยากนะลูกประถมยังให้ก็มี
ค่ะเดี๋ยวขอไปดูดดูดดูดอะไร ขาโจขาโจเขาเรียกขาโจ ไปดูดขาโจต่อก่อนนะคะ
เกือบไม่หมด
หมดยัง
มาแล้ว
สำหรับใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่อง หนูเมย์Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
จะไปกินคลิป
บ๊ายบาย
จะไปพาไปกินอะไร
อืม